โรงเรียนมอต้นเคโค ชมรมบาสเกตบอล สมาชิกชมรมมีมากกว่า หนึ่งร้อย คน ทีมสุดแกร่งที่ครองแชมป์ทั่วประเทศได้ สาม ปีติดต่อกัน และในประวัติศาสตร์ที่แสนรุ่งโรจน์นั้น ยังมีรุ่นที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นรุ่นที่มีอัจฉริยะที่ว่ากันว่า สิบ ปีจะมีสักหนอยู่กันถึง ห้า คน โดยถูกขนานนามว่ารุ่นแห่งปาฏิหาริย์
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้มาพบกับผม Jack the Shadow Dice นะครับตบมือ โอเคครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ แล้วก็ที่หายไปนานนี่ก็คือแบบขี้เกียจความขี้เกียจล้วนๆเลยที่แบบ เออขี้เกียจตัดคลิปนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างคอนเทนต์ไม่มีบ้างอะไรบ้าง แต่ช่วงนี้ก็จะพยายามกลับมาลงคลิปนะครับ วันนี้มาพบกับผมอยู่ในเกม Roblox นะครับ แมปนี้ผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ แต่ผมขอเรียกว่าเป็นแมปคุโรโกะแล้วกันนะ เพราะว่าเพราะว่าตัวแต่ละตัวก็มาจากเรื่อง Kuroko no Basket นะครับ นี่วันนี้เราจะมาสุ่มสไตล์ ตอนนี้เราน่าจะใช้สไตล์เป็นสไตล์คุโรโกะนะ ใช่ไหมแป๊บนึงนะ เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ แต่เขาบอกกูแปลผิด ไม่มั่นใจอ่ะ แปลออกมามันไม่ใช่อ่ะ อ่ะ สุ่มไม่ออกนะครับ ได้ตัวอะไร สีม่วง ใครวะ ไม่รู้อ่ะ สุ่มสุ่มใหม่ครับ สุ่มใหม่เอ้ย ตัวเดิม โอ้โห สีแดงได้ไหมสีแดง ขอสีแดงตัวนึงตัวไหนก็ได้อะโอ้โห สีม่วงอ่ะ โอ้ แย่แล้ว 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 ครั้ง ครั้งสุดท้าย ตัดสิน โอ้ ได้อันเดิม แบบจริงไม่ติงนางไป เรา เราไม่ใครอยู่แล้ว คนเก่งจริงเขาไม่โม้ เอ้ย คนเก่งจริงเขาไม่ต้องใช้หรอก skill เทพอะโอ้โห ยังไม่รู้ปุ่มเลย อันนี้อะไร อันนี้จะเป็น dunk อ่า
เข้าสู่ช่วงแจ็คศึกษาปุ่ม
ไหน dunk วะ อันนี้น่าจะ dunk วะ อันนี้ตบ ตบ มีตบด้วย แล้วก็มี dunk ได้ อันนี้ dunk ได้ ตบได้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นไอ้นั่นนะ cross over ว่าเออ อุ้ย อ่าฮะ ใช่ อันนี้คือ cross over นะครับ อ่า กด Q cross over กด E ขโมย อ่า กดอันนี้ผ่าน กดอันนี้ยิง กูยิงไปไหนอ่ะ อ่า กดค้างคือยิงนะ กด R อ่า ขอ อ่าฮะ กด X อ่ะ กด X กด X ท่า โอเค อันนี้ชิปล็อก รู้แล้ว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 มันต้องทำไง ปึ๊บ นี่นี่ สวยจัด เพื่อนได้ยังวันนี้ขอ ขอเลย ขอเลยเพื่อน เพื่อนขอได้ไหม อุ้ย
นี่คือคำสั่งจากผม แล้วก็จงจำเอาไว้ซะ ว่าคำสั่งของผมคือประกาศสิทธิ์ จงชื่นชมอยู่ในท่านั้นแล้วสำนึกซะ
ทีมกูมาตึง มีกูกากอยู่คนเดียว เนี่ย skill มันคืออะไรบ้างวะ ต้องอยู่ใกล้ บอล อ๋อ นี่ นี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ส่งเลย ส่ง ส่งสิ ส่ง ส่งไงอ่ะ สาม อ้าว ต้องกด ต้องกดเลขด้วยเหรอ สวยจัด ขอ ขอครับพี่ เอาโคตรคมอ่ะ มิโดริมะอ่ะ มันเป็นอะไรวะ เอฟเฟกต์เขียวอ่ะ
เพราะคิดแบบนี้ถึงได้ไม่เอาไหนไงล่ะ กลับแดนได้แล้วทาคาโอะไปป้องกัน
เออเออ เออ แต่ถ้านายชุดพลาดฉันก็โดนบ่นไปด้วยนะสิ
พูดบ้าๆนะทาคาโอะ เพราะฉะนั้นลูกชูตของฉัน ไม่มีค่า
ปึ๊บมันหลอก กูรู้ เอ้ย เอาฮะ อุ้ย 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 อะไรอ่ะ โคตรโกง ตัวโกงครับ ตัวโกง ตัวมันโกงเลยอะ สอง ขอพี่ เอาอีกแล้ว มิโดริมะ โคตรไม่ถึง สวย พี่ขอพี่ พี่ครับ ขอได้ไหมพี่ พี่ขอเลย พี่ไม่ให้กูเล่นเลยพี่ พี่ขอเลยครับ พี่ไม่ให้กูเล่นเลยอ่ะ เอาอีกแล้วใครเนี่ย
คนที่จะเอาชนะฉันได้มีแต่ฉันเท่านั้น
อันนี้ใครอีก อาอุมิเนะไดกิ ไอ้สัส เจอแล้ว เปิดร่างจริงแล้ว อาอุมิเนะใช่ไหม นี่ไอ้สัตว์ เจออาคาชิกู เบิกเนตร โบะ เอ้ย โดน พี่ผมขอ แม่งลงอีกแล้วแน่เลย มันไม่ให้กูเลยอ่ะ มึงเอากูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เวลาใจดีก็เหมือนคนปกติ เวลาของขึ้นจะเก่งมาก แต่ก็น่ากลัว มือชูตตัดสินสองบุคลิก ฮิวงะ จุนเป
เฮ้ย ลุงเหรอ อ่ะฮะ อันนี้คือลูกตัดสินอ๋อคือแบบเวลาท้ายปุ๊บอยู่นอกเส้นพอดี แม้แต่หนึ่งวิก็มีค่า ลงโอ้ยขอขอพี่ขอ พี่ผมขอพี่พี่พี่ผมขอสวยครับ เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเจอกูหลอกปุ๊บส่ง พี่ผมขอพี่ พี่พี่ พี่ส่งพี่มึงกดเลขสิพี่โอ้พี่ อุ้ยรอหลอก สวยพี่ขอพี่ พี่ขอขอได้ไหมอ่ะไม่ไม่กูเลยอ่ะ นี่ไง ขอพี่ ขอบคุณครับ สรุปมันคือใครกัน ใครวะเฮียมีมีตัวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาคืนมาเอาคืนมา ขอพี่ขออันตีมาแล้วพี่ขอได้ไหม นี่ชุดหาซีแตกอย่างวะ เดี๋ยวกูกดบี ใครอ่ะ ฮิวงะ หักคออย่างนี้ฮิวงะ
เก่งมาก แต่ก็น่ากลัว มือชูตตัดสินสองบุคลิก ฮิวงะ จุนเป
ใช่ฮิวงะวะ ฮิวงะชัวหักคอเงี้ยจำได้ ฮิวงะฮิวงะฮิวงะเลยอะตัวนี้ อ่าแสดงว่าเรารู้แล้วมันคือตัวอะไรมันคือฮิวงะ ฮิวงะ ผู้เห็นแก่ตัว ที่พลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการยิงพวกเขา ใครวะ ไอ้นั่นเหรอไอ้รุ่นพี่วาคามัตสึวะ ถ้ามันคุ้นๆอยู่อะ ตัวเฮียอะไรครับนี่วาคามัตสึเหรอ อ้าวอันนี้ฝั่งฝั่งกูเหรอนี่ หลงฝั่งเฉยสรุปตัวนี้ตัวอะไรวะกูว่าวาคามัตสึเอ้ยไม่ใช่ดิวาคามัตสึมันเลี้ยงขนาดนี้เหรอ โกงเกิน เอ้ยใครอะ ใครวะมึงใครเนี่ย อุ้ยใครอ่ะมิโดริมะ
เพราะฉะนั้นลูกชูตของฉัน ไม่มีค่า
มาแล้วครับ ulti ไอเทมนำโชคของราศีกรกฎใช่ป่ะอันนี้รากรกฎปะ จังหวะนี้มิโดริมะเจ้าครับชูดไปแล้วลูกสามแต้มอันสูงลิบโป๊ะ ส่งไปแล้ว อุ้ย
เพราะคิดแบบนี้ถึงได้ไม่เอาไหนไงล่ะ เพราะฉะนั้นลูกชูตของฉัน ไม่มีค่า
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ให้หน่อยเป็นกำลังใจมาแค่นี้แหละ ผมจะกลับไปทำคลิปเกี่ยวกับ FiveM ต่อดีไหมครับผม กำลังคิดอยู่ใครที่คิดว่าอยากให้ทำ FiveM ต่อกดหนึ่งมาเลยครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ว่าหนึ่ง แล้วจะกลับไปทำแน่นอนถ้าถ้าเยอะนะ